อ่าสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ พ้อกับหนุ่มเจมส์สแต็กแดกเสือก Channel นะครับผมจี่ข้าวจี่ครับในช่วงบรรยากาศยามเช้าหน้าหนาวนะครับผม นี่แหละครับ แบบบ้านๆวิถีชีวิตอีสานนะครับ หนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้หนาวแรง นี่แหละครับ จี่นะครับบ่โรยไข่นะครับเทพๆเกินไปนะครับผม เอาแบบบ้านๆนะครับ วิถีชีวิตอีสานนะครับผม มาพี่น้องมาบาด ย่างเด้บาด ฮะ อ่ะเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าหมุนเอานะครับ วิถีชีวิตอีสานนะครับพี่น้อง ข้าวจี่คือเก่านะครับ คันไผเข้ามาเบิ่งแล้วม่วนแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มเจมส์นำแหน่นะครับเด้อ ช่องสแต็กแดกเสือบ Channel นะครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ข้าวจี่นะครับบ่โรยไข่ครับพี่น้องบ่โรยไข่นะครับ โรยไข่มัน ดูเหมือนแบบ เชยเกินไปนะครับ วิถีชีวิตอีสานมันต้องจั่งซี้ล่ะ เอาแบบแหมๆนะครับผมกรอบกรอบ ยำเปาะเปาะเบาๆนะครับ อ่ะนี่ครับพี่น้องสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปกินครับผม มาพี่น้องมากินข้าวจี่บาด อืม คือเออขนาดพี่น้องเนาะ มาครับมา มาครับพี่น้องมาแซ่บแซ่บนำกัน อืม ออกเองครับ ปั้นเหมือนกันเออ อืม อย่าลืมกดติดตามนะครับ ยกหัวที่ไข่นะครับให้กด Subscribe นะครับให้เรานำนะครับ ช่องสไตล์แดกเสือบ Channel นะครับผม ปั่นง่ายเลยพี่น้องเหลืองเออเลย อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ปังไปสุดทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ